ตอนนี้ปู่ฤาษีดำก็เริ่มจุดธูปจุดเทียนแล้วครับก็จะเริ่ม
บ่ได้แต่คนบ่มีเงิน
ทำพิธีแล้วครับ
เพราะว่าบ่มีเงินไปซื้อ
งวดที่ผ่านมาเลขปู่กับเขานะครับ5775ครับผมเข้าล่างครับผม
ปู่ ลูกหลานก็มาตามสัญญา ยังบ่พอจะเปลี่ยนนะครับบ่พอจะเปลี่ยนที่เปลี่ยนงานเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ ภริตวานะเมตังนะเมตาวิจิตกิตังภริตังปนันตุ สักเคกาเมจรูเปสิริสิขรตเตจันตริเควิมาเน ทีเประเทจคาเมตรุวนกังเนเกหะวัตถุมิเกเตหุมมาจายันตุ เทวาทราชรวิสเมยกะกันทัปนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนีวรวจนังสาทวุเมสุนันตุ ธัมมสวนกโรยัมปทันตาธัมมสวนกโรยัมปทันตาธัมมสวนกโรยัมปทันตา พุทธังชีวิตังยาวนิพานังสรณังกัจฉามิธัมมังชีวิตังยาวนิพานังสรณังกัจฉามิสังฆัง ชีวิตังยาวนิพานังสรณังกัจฉามิ สาธุเด้อปู่เอ้ยมื้อนี้ลูก หลานปู่ฤาษีอินดำ ก็ได้มีโอกาสมา เยี่ยมยามถามข่าวปู่ ที่ปู่ให้ลูกให้หลานไปก็ถือว่าเป็นบุญเป็นคุณหลายปู่เอ้ยพอได้ ให้ลูกให้หลานได้กินได้อยาก งวดนี้ก็ให้เป็นคือเก่าเด้อพ่อเด้อให้ได้ปังๆยิ่งลือๆผ้าๆขอให้ทุกๆช่องขอกราบขอบพระคุณเด้อสำหรับลูกหลานแฟน FC ทั่วโลกทั่วประเทศไทย ที่เข้ามารับชมทุกๆช่อง ก็ขอให้ช่อง YouTube เปิดทุกๆช่องเด้อที่มีความสุขความเจริญ กับแฟน FC ทางบ้านจึงลำลำรวยๆอายุมั่นขวัญยืน งวดนี้ขอให้ช่อง YouTube ทุกๆช่อง ให้รวยยกช่องเด้ออีพ่อเอ้ย
สาธุสาธ
ไผเป็นหนี้เป็นสินเด้อไผยังบ่ทันได้ไผยังของยังข้างยังค่ายังก็ขอให้
ุ
สำเร็จ ขอให้ลุล่วงไปโดยง่ายโดยที่บ่มีหมองของหมองค่าเด้อ พุทธังอเสวนัง ท่านตังธัมมังอเสวนังท่านตังสังฆังอเสวนังท่านตัง ทุติมายัง อะมิยังพันวิสุตังนะมามิหังพุทธังกโรติ นะพุ่มมิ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  พ่อเอ้ยมันลูกเต้าขออาราธนาพ่อเด้อมาประทับร่างประทับทรง เพื่อให้ลูกให้หลาน มื้อนี้วันพระ วันศีลพ่อก็คือสิทำวัดแล้วแล้วเนาะ ลูกเต้าจึงขอ ขมาลาโทษขออนุญาตเด้อขอขมาขออาราธนานิมนต์ แล้วล่ะก็ลงมาหาลูกหาเต้าเพื่อได้สนทนากับลูกกับหลาน แล้วพ่อเข้าไปเจริญศีลภาวนาใหม่ๆพ่อเนาะเฮามาทำตามหน้าที่เฮาเพื่อให้ลูกให้หลานมองหันครับ หลังจากเก็บกินภารกิจแล้ว เฮาก็ทำภารกิจเฮาต่อเนาะพ่อเนาะ ลูกเต้าปู่ฤาษีอินดำจึงได้มาขอขมาพ่ออาราธนาอัญเชิญพ่อเด้อ พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังพุทธังปสิทธิธัมมังปสิทธิสังฆังป
แต่เก่าโยมอยู่วัดนี่นิสัยดีดี โยมอยู่วัดนี่นิสัยดีดี โอ้จัดต้องใส่กำลังสิเรียน
ตื่น
หมด
แห้งของปู่เอ้ย
เกือบไม่แล่นกับปลานั่น
ตื่น
ลูกหลานตื่นแล่นกับปลาเด้อสิ
โอ้ปู่คือไม้แห้งขนาดลูกหลานตื่นหมดเลย
ยุ่งกันจนนี้เลย
ยุ่งกับย่านคือกัน
ยุ่งตื่นแล้วนี้
ปูไรยุ่งปูไร
ผู้ดีสำบายอยู่ปู่
คิดแต่บ่ถือเลขปู
คงสิได้กินได้อยากบ่หน่อยก็หลายเนาะลูกหลานเนาะ
ครับได้กินได้อยากอยู่แต่บ่ได้เงินว่าซั่นปู่ก็หมาย
มันอยู่ที่บุญถึงท่านสั่งลูกหลาน เป็นปู่ให้ลูกหลานถือ
ปูให้มายามใดถือแตะเลขอัน
วาสนา กันสิ้นชะตาเฮามันบ่พอกันมันบ่ทันกันมันบ่ได้ลูกหลาน
บ่ได้เด้
กำแพงปู่
แม่นอยู่ปู่
ให้ลูกให้หลานเด้อพึ่งสังวรว่าเป็นหยังเขาได้หลายๆปู่คือบ่ได้น้ำหมูว่าซั่นลูกหลาน
เจ้ามือมันก็เบิ่งเฮาเนาะเบิ่ง
มันอยู่ที่บุพกรรม น้ำพระธรรมตัวลูกหลานอยู่ที่กรรมที่เวียนที่เฮาผลบุญท่านสร้างเฮาท่านเฮาสร้างหยังมาเนี่ยเห็นหมูเขาได้กูก็บ่ได้น้ำหมูว่าซั่น มันเรียกตัวเดียวกันนะ มันก็บ่ได้แล้วนะเฮาบ่เคยทำบุญของท่านสร้าง ปู่ได้ตุนซาแต่ปู่อินดำละเรามา เราก็บ่ปีปากเลี้ยงเงินเลี้ยงคำจักเสียไผเว้าไผว่าเราก็เซ้ยปู่ได้ตุนซาเรามายามใดปู่ก็ยามนั้น ถึกสายตากับปู่อยู่ดอกปู่อินดำเลี้ยงเงินเลี้ยงทองเราบ่เคยเว้าจักเสียจักเราได้เงินใส่ๆจักเราได้เงินใส่มา ปู่ก็ดีใจอยู่ดอกปู่ก็อยากพ่อแต่คนจังซี่ล่ะ มายามใดปู่ก็ยามนั้น เต้น ถืบ คักๆมันก็อยู่อยู่เนาะ
โอ้อยู่ปู่
โพดภายลูกหลานมึงกับปูเอ้ยลูกหลานจะได้สิมาหาทางไหนขึ้นมาหั่นล่ะซุมื้อ
บ่ปวดขาที่ลูกหลาจังซี่หยัง
ปวดอยู่
ปวดบ่ลูกหลา
ปวดก็นั่งลงสิ
ปวดก็นั่งลงลูกหลาเด้อ ทั้งแผลแล้วมันก็สมบูรณ์ทีนี้
ไทบ้านเฮานี่ล่ะ
เพิ่นกินได้นอนหลับปู่
อีนาง ลูกหลาเด้อสิมีโศกหลายเด้อลูกหลาจำคำปู่ไว้
มีโศกหลาย
มาสร้างว่าสิมีโศกแต่บัดนี้
ถือลอตเตอรี่
มีแต่ผู้เดียวแต่ปู่
คันผู้นี้ถือผู้อื่นก็สิบ่ถือนำอยู่บ่ลูกหลา
โอ้ยถือ
ยาอยู่ปูคันผู้นี้ถือผู้อื่นก็สิ
ถือรางวัลที่หนึ่งได้เนาะหั่นเนาะ
บ่ถือเสีย
แม่บัวถามเนี่ยปู่
ว่าให้ลูกหลา
คือบ่โศกจักเทื่อเนี่ย
แม่บัวบ่ถือจักเทียฝันดีคักโพด ยังบ่ซื้อ
ไทยพากันไปไทยไปหยังลูกหลาเอ้ย เฮ็ดหยังทำหยังลูกหลาเด้อ เจ็บขนาดขอขมาผัวได้แม่อีหลาหน่อยเอ้ย แนวตีนไปเหยียบตะหลังผัวขาผัวมันเป็นบาปเป็นกรรมเด้อลูกหลา
ก็แล้วเป็นหมอนวด
มันเล่าหนวดบ่
เก็บขี้เด้
เหยียบแค่ละเหยียบแค่
กลับไปนี่ยังสิเหยียบอีกบ่
ผู้ผัวก็มีวิซ่ามีอาคมอยู่หลามีคู่มีบา ก่อนสิเมียเหยียบแข้งเหยียบขาเหยียบหลังเมียกราบต้องสะกดแม่ลูกหลา มวนว่าปากเขาเว้าไปเขาเหยียบดูดิ เขาเหยียบข้อตัวนั้นน่ะ
มีดวงบ่เนี่ยปูมี
มีเหรอลูกหลาเฮ็ดคือปู่บอกหั่นน่ะ
บ่
เก็บขันหาขอขมาผัวเด้อลูกหลาเด้อก่อนคำปูแล้วอีหลาสิรวยลูกหลา
สาธุปู
เดือนหน้า เดือน11นั่นลูกหลานเขาสิมีโชคมีลาภหลายเด้อ
ออกพรรษาหน้าพระเจ้า
11ครับ
เดือน 11
จะว่าออกน้ำหลังเขาเว้ย
บ่อนปู่บอกบ่เนาะ11นี่เนาะ
บ่อย่าไปตีใส่ที่เรียกที่เบอร์ไหล
อย่าไปตีใส่เลขเด้อ
งวดนี้เด้อลูกหลาวังหนึงปู่ให้ลูกให้หลานทั่วประเทศไทย มื้อนี้ มางวดนี้ปู่สิให้ช่อง YouTube ทุกๆช่องเด้อลูกหลาเด้อ YouTube มันหยังเนาะเขาเว้า ปู่ก็งงคือกันเขาว่า YouTube มันหยัง YouTube ผัว ได้ยินลูกหลานว่า YouTube
ผู้ไทยทำ
สมัยปู่บ่มี YouTube
ให้ YouTube ก็สิไปทั่วโลกแล้วปู่
บ่มีดอกจังซี่มีแต่ขี้กระบอง ใต้ทำวัดทำว่า ตื่นยังมื้อเช้าก็มาดังเป็นซ้อคือพี่เป้าตัว
เพราะต้นย่างหลายเนาะปู่แถวนี้เนาะ
เป็นไงลูกหลานอยู่ดีสำบายอยู่บ่นั่นน่ะเฮ้ อยู่ดีสำบาย
ผู้ผอมๆนี่ปู่
ค่ะสบายอยู่ค่ะ
ผู้น้อยๆผอมๆนี่บ่ปู่
นี่แหละผู้ที่มีโชคหลายลูกหลานเด้อ
งวดนี้บ่ปู่
แม่น
ตัวใดเนาะบาดนี้มาแบ่ง
คันบ่ได้มาหาปู่เด้อลูกหลานเด้อใครหลาบ่มีโชคมาหาปู่เด้อ มาหาปู่ขาวนี่มาโลดเด้อ ลูกหลานเอ้ยทำวัดใดก็ได้บุญคือเก่าลูกหลาจำคำปู่ไว้ทำหน่อย ก็ได้บุญซ้ำเก่าทำหลายก็ได้บุญซ้ำเก่า เฮ็ดอีหยังทำอีหยังให้ลูกให้หลานได้ลูกหลานให้มีใจมัน ปู่ก็ให้ลูกให้หลานไปจักมันสิถือบ่ถือปู่ก็บ่รู้จักดอกแต่ว่าปู่ก็เหยียบไว้ให้ลูกให้หลานอยู่ เฮ็ดอีหยังทำอีหยังให้ลูกให้หลานได้ลูกหลานให้มีแต่ความเจริญให้มีแต่ความสุข
ปู่บอกตัวใดมากค่ะมันออกตัวนั้นพระปู่มันก็สิมั่นใจ
มันก็สิจังซั่นตัวมันก็สิสร้างวัดแล้ว
แม่นคำบ่สั่นบ่แล้วแท้นี่
สิมีแต่ยก เอาแต่ถุงมาให้มันก็บ่ได้เด้ลูกหลาน
บ่แล้ว
ลูกหลานอยู่นี่มีแต่ผู้มีโชคมีลาภที่นี่ โชคกินเล่นหลายลูกหลานบ่มี
แม่นบ่เนาะปู่บาทนี่เนาะ
ผมมีนะโมบ่ปูผมมีโศกนะบ่เนาะ
งวดวังหันได้เลขมากคักๆก็ยังบ่ได้ซื้ออยู่ปู่เอ้ย
แม่นแล้วหลายต่อหลายเอามาร่วมกันเต็มกระดาษพุ่นนะ
ซื้อตัวได้
จำคำปูไว้ขั้นลูกหลานเอาน้ำปูงวดนี้ ลูกหลานบ่มีผิดหวังดอก ปูบ่เก่ง
โอ้
โอ้ยสาธุสาธุ
คือหมู่ลูกหลานปูเขาประจำอยู่นี่บ่เก่งคือหมู่เด้อลูกหลาน
สาธุให้สมความปากเด้อปูเด้
แต่ปูให้แล้วให้ลูกให้หลานถือทุกคนนั่นล่ะ
อ ปูว่ามาตัวใด
สาธุสาธุ
ให้ถือให้ไป
ก็ให้ออกตัวนั้นเด
ปู่
ปลดหนี้เนาะปูเนาะ
้อ
ให้ปลดหนี้ปลดสิน ขั้นลูกหลานได้เงินได้คำได้อัดได้เบี้ยแล้วเอาไปใส่หนี้ใส่สินคนลูกหลานเหลือแล้วเหลือเท่าใดลูกหลานค่อยมาสร้าง
โอ้ยวางสั้นละปู วางสั้นหลาขันมันถือ
ค่อยมาทำบุญลูกหลานเด้อ
ขอเต้นมันถือแต่ว่าลูกหลาน
ขั้นลูกหลานสิมาสร้างมาทำบุญขั้นใส่หนี้บ่หมดขั้นอยู่เฮียนอยู่ซ่านกินบ่อิ่ม กินบ่เต็ม มาทำบุญอยู่นี่
อืม
ปู่ก็บ่รับ ให้ลูกให้หลานใส่หนี้ใส่สินให้หมดซะก่อน
โอ้ยโอ้ย
ให้กินอิ่มพี่มันเหลือใส่เหลือสอยลูกหลานเด้อส่วนเล็ก
ลูกหลานก็วางสั้นละปูเอ้ย
ส่วนหน่อยก็มา สร้างวัดสร้างศาลาน้ำปูก่อนคำปู
ครับ
งวดนี้ เสียวงวดนี้เด้อเอางวดหน้า
เอางวดนี้ละปู
เอาวันนี้ปู
1 ตุลาคมนี่ละปู่
เอาวันที่1 ตุลาคมนี่ละปูเอ้ยลูกหลานก็วาง
1 ตุลาคมนี่ละ
ส่วนหน่อยก็มา
สั้นละปูเอ้ย
สร้างวัดสร้างศาลาน้ำปูก่อนคำปู
ครับ
งวดนี้ เสียวงวดนี้เด้อเอางวดหน้า
เอางวดนี้ละปู
เอาวันนี้ปู
1 ตุลาคมนี่ละปู่1 ตุลาคมนี่ละ
เอาวันที่1 ตุลาคมนี่ละปูเอ้ย
เอาให้ลูกให้หลานเนาะ
ลูกหลานได้งวดนี้ละมันนั่น
ครับ
มักจะบักให้หน่อยแล้วมันมาฟ้อนดองดองดองอยู่นี่
เลยสิจัก
ไปใส่เนาะบักหน่อยๆเนาะมื้อนี้
มันไปเล่นน้ำมูมัน
ดอกปูให้ 10งวดบ่ครับ
นี่หกงวดปูว่า
ปูอินดำขอน้ำปูเด้ปูว่าเหลืออีก6งวดปูว่า
เหลือ6งวดเนาะครับเนาะ
อีก 6 งวดครับพี่น้องที่รวยแน่ๆ
6 งวดให้ลูกให้หลาน
ชั่วครบ6 งวด
ขั้นหอด 6งวดแล้วจะขอก็ค่อยขอปูไหมปูให้อยู่ดอกจนกว่าจะสร้างแล้วพุ่นละ
ปูบ่กินข้าวคำเดียวดอกปูก็ มีศรัทธาผู้กว้างขวางอยู่แล้ว
จะต้องใจกับมึงสิแล่นแล้ว
จากแต่หลานนี่เลย
จะดูแต่นอปูนี่นะ
จัด
สิเปลี่ยนมุมนะครับ
มาเบิ่งมา
ปูสิห้องเอาเลข3ตัวมาหา
ผมก็ไว้พี่น้อง
ปูสิห้องเอาเลข3ตัวมาให้
เบิ่งเด้อพี่น้องเตรียมสมุดปากกาไว้เบิ่งไปนำกัน
ทุกเบิ่งหาเงี้ย
แล้วก็สิบ่ขึ้นบ่ลงปูห้องแห้งๆเลขมันตื่นเลขก็อยู่เท่านั้นแหละ
อยู่ตั้งมั่งสิ
เอาตั้งให้ปูดูลูกหลานให้มันอยู่เด้อ ทางเส้นให้ปูดูหลานมา ภูมิภูมิ เสวนาทายัง วิโสทาเย เอาเด้อพระเมียธรณีเอ้ยในนามผู้ขาผู้เขา ผู้รักษาภูมิเจ้าที่อยู่นี่ ลูกหลานขอมาขอเพิ่งใบบุญบารมีว่าสิสร้างวัดสร้างศาลา ขุดน้ำบ่อก่อศาลาให้ลูกให้หลาน ผู้ขา ผู้ปกปักรักษา ในพื้นบริเวณนี้ ผู้ขาก็จะให้ลูกให้หลานตามสมความมุ่งมั่นปรารถนา แม่นางธรณีเอ้ย อันนี้ปู่ขาวเด้อปู่เป็นเจ้าภูมิอยู่นี่ ให้ปู่ขอแม่นางธรณีเด้อ ปู่ที่จารึกไว้ในบนผืนแผ่นดินในธรณีนี่ล่ะ ให้ลูกให้หลานเพื่อได้มีทุนมีห้อนเพื่อได้มีอัดมีเบีย ข้าได้มีโชคมีลาภเด้อพระภูมิเจ้าที่เจ้าขุนพระลีเทพบุตรเทวดาเทพาอารักขาทั้งหลาย อยู่นี่ ขออาราธนาลงมาซอยปู่ขาวเด้อให้ลูกให้หลานอย่าทุกข์อย่าจนอย่าเจ็บอย่าไข้ ขอให้
เด็กน้อยมันเฮ็ด
รวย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 มีโชคลาภตลอดกาล
ว่าน้องเบส
โอมปกาเสนโต
มันเฮ็ดผิดที่แรกแล้วมัน
ตาทุทุกคนโตขอไข่ไม่ได้ต้องให้กอขอนะขอนะขอนะ ขอด้วยนะโมพุทธายะอุอะมนัสสะอะมุมหิโอกาเสติถาทิมะ
ผ่านมาสองงวดติดแล้วร่วมกันเลย
อะ
งวดก่อนก็32งวดนี้ก็0 2เดี๋ยวทำให้คลิป
อย่าไปเรียนกันเด้อ
เดี๋ยวไปทำคลิป
เราบ่ได้เด้อ
ภูเขาสิมาขอ หาตัว FC ขาวเนาะ FC ขาวเลขน้องเบสนี่เนาะ ประมาณก็ได้
แม่ถ้าสามแม่ดิ
ถ่ายคลิปอยู่ ไปญี่ปุ่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถ่ายไลฟ์สดอยู่
พี่เบิ้ง
เคยเห็นบ่เลขตัวนี้มีขีด
โอ้งามเลยปูงาม
ใหญ่ได้ปูเด้อให้ลูกหลานเห็นชัดๆ
มันป่านนี้ละ เพราะว่ามันเกิดมาโดนแล้วเลขมันก็ต้องตัวใหญ่ขึ้นตัวใหญ่ขึ้นตัว
ตอนนี้ขึ้นมัธยมแล้วเนาะปูเนาะ
ปูบ่รู้จักแล้วมันยังมัธยมอยู่หลาย
จักน้อยก็เข้ามหาวิทยาลัยแล้วปู74บาทนี่เดี๋ยวเบิ่งส่งกันว่ามัน 71
แม่นบ่ ลูกหลาน
4
ปูให้คือแบบนี้นะ เอาสามตัว สามตัวเด่นๆจ๋าๆเลยบ่ได้ไปขึ้นได้ลงเด้อปูเด้อ
ล้อมหัวไว้ได้บ่ปู
ลักสิบก็ให้อยู่ลักสิบโลดให้มาตรงตัวโลดลักหน่วยก็ให้อยู่ลักหน่วยโลด
คือกันกับเลขผู้เวทที่นึงเป็นสี่ผู้นึงเป็นหา คือสิล้อมไปเลขสูงนี่
มาถึงเที่ยง
ผู้ใดเป็นหนี้เป็นสินอยู่นี่ผู้ถามดู
หนูค่ะผู้หนึ่งค่ะ
โอ้หลายอยู่กับปู
ต้องไปปลดหนี้เขาเด้อลูกหลานเด้อ
ครับผม
6
ตัวนี้ปู่เฮ็ดให้ตัวใหญ่ๆให้ลูกให้หลานนี่ ปู่เฮ็ดให้ป่านนี้แล้วลูกหลานเบ้ยเบิ่งเอาเด้อลูกหลานเด้อกำแพงเอ้ย เฮ็ดให้ลูกให้หลานแล้ว ให้ลูกให้หลานเด้อมีสุขมีใจ ขอให้ลูกให้หลานปู่ จงได้อัดได้เบี้ย ให้ได้อยากได้กินเด้อลูกหลานเด้อ ลูกหลานเถียงกันผิดกันก็ย้อนเงินย้อนคำย้อนอัดย้อนเบี้ยย้อนมันบ่มี จังค่อยได้เถียงได้ปากได้เว้ากันผัวกับเมียลูกหลาน งวดนี้คันลูกหลาน คันบ่ได้บ่ถือ มีแต่คนเมาเหล้าแล้วมานอนหลับมันบ่ซื้อบ่ได้เด้อ
เมาเหล้าก็นอนหลับบ่ได้ซื้อแม่นบ่ปู่
นอนหลับบ่ได้ซื้อน้ำหมู่
หมู่เขาไปซื้อหมดเลยบ่ได้ติ
โอ้
สามตัว บ่มีติปู่
นี่ตามตัวนี้
โอ้047
ตัวอยู่ทั้งหลังแม่นหยังน้อปู่เอ้ยลูกหลานคือบ่ฮู้จักแท้น้อ คือปึกแห้งแท้น้อลูกหลานนี่
คือเป็นจังซั่นเนาะบัด
อยู่ข้างหลังเลข3แม่นเลขหยัง
ส่วนกันกับปีนบับมาทางนี้ตัว
36
เป็นหกเป็นเก้า
เป็น 36ก็ได้เป็น39ก็ได้เด้อครับ
36
ลา นั่นล่ะเขาว่าคนมีสติมีปัญญาลูกหลาเด้อ ศีลบ่ทอสมาธิ
พี่
สมาธิ
ใกล้ๆกันที่ปูเว้ย
น้องฟังไว้เด้อครับ
บ่ทอปัญญา
ผู้ใดได้35 ปูขาวให้ 36อ๋อใกล้ๆกันละ
ปัญญาบ่ทอความรู้เด้อลูกหลาจำคำปู่ไว้
35 36
คันซ้ำนี่ปู่ให้ลูกหลานเบิ่งบ่ออก ให้ลูกหลานไปบวชปฏิบัติธรรมเด้อลูกหลานเด้อ
ครับปู่ว่าถ้าเบิ่งบ่ออกให้ไปบวชเด้อครับ
อันเบิ่ง พี่น้อง FC ผู้ใดเบิ่งบ่ออกให้ไปบวชเด้อครับ
อืม
โอ้ โหเอาปูเหยียบอยู่
เอาเหยียบไว้
เหยียบไปอยู่
เหยียบ
ทั้งสอง
เด้อปู
ไว้แล้วสิ
ข้างแล้วครับอยู่อิงติ่งครับ
เด้อ
ครับ
เหยียบไว้แล้วอ๋ออยู่ที่นี่
เหยียบไว้แล้วพี่น้อง FC
เหยียบไว้แล้ว
อ๋อบาทนี่ครับ
ปูเขียนให้
ครับนะครับบาท
บ่เข้าใจมาเอาไว้ปูลูกหล่ะ
หาปู่ สวัสดีเด้อปู่เอ้ย ลูกเต้าอยู่ไกลไหม พี่น้อง FC ผู้ใดเบิ่งแล้ว
ไลฟ์สดมันส่งให้กันบ่
บ่เข้าใจให้ไปบวชว่าซั่นปู่ว่าอันไม่ยิ่งให้ไปบวชชีคันผู้ชายให้ไปบวชพระว่าซั่นเอา พี่น้องก็ให้พิจารณาเอาเด้อครับ
นะครับก็ ของปู่ฤาษีอินดำกันนี้นะก็มี74ครับผม แล้วก็ อีก2ตัวนะครับเป็น36ก็ได้ 39 ก็ได้ครับผม
นี่ปูใกล้ๆกันนะเด้อ
36ก็ได้ 39ก็ได้นะครับเนาะ
ปูเวท ปูเวทให้507อันนี้074 047ผู้หนึ่งให้35ผู้หนึ่งให้ 36
เนี่ย ปูสิเป็นนี้เลยมีเข้าปูสิมัด ผมจุกสิทุลา จำคำปูให้ท่านเห็นอยู่ใสในความฝันเห็นอยู่ใสนั่นปูหรือว่าเด้อในบริเวณวัดว่าอาราม
ก็ผม
ปูที่เก้าผมขึ้นทุลาผมปูสีเงาลงมาเด้อลูกเด้อ ยันปูบ่
074กับ63ครับพี่น้องที่
4114เนาะ
สาธุเด้อ เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย รูปธรรมนามธรรมก็ดีอดีตชาติชาติปางก่อนชาตินี้ชาติไหนๆและอดีตชาติและในอนาคตถึงปัจจุบัน ในนามผู้ขาปูเขา ผู้เป็นเจ้าพุ่มผู้รักษาปกปักรักษาอยู่ในพื้นปฐพีหมู่นี้ ผู้ขา ขออาราธนา ขออธิษฐานจิตส่งมาให้ปู่ขาวเด้อปู่ขาวสิได้ขอสร้างวัดให้ลูกให้หลานได้จารึก ไว้ในพระพุทธศาสนา ขอให้เหล่าเทพไทยเทวาทั้งหลาย จงอนุโมทนาลงมาสร้างซอยผู้ขาในนามปู่ขาวอติทวโลเด้อลงมาซอยลูกซอยหลานลงมาซอยผู้ขา ผู้ขาก็สิขอสั่งให้แล้วจนทั่วจนกว่าสิแล้วสิทั่วพุละ ผู้ขาก็สิไปเกิดไปผาน ให้ลูกให้หลานอยู่ดีมีแห้งความเจ็บจะได้ความไข้จะมี อธินาทาวติทันยุ อรักสตินามามิหังพุทธทันเต อิตินังพุทธังเสวนาทานังอิกามาธรณีกันตานะมามิหังนะ นะนะนะ ขอ
อ๋อบาดนี้พี่น้องแม่นแล้วบาดนี้
ปูให้สักแล้ว
อันนี้ลูกหลานนี่
เนาะค่ะก็ชัดเจนเนาะค่ะนี่ก็แนวทางของปู่ฤาษีอินดำเนาะค่ะก็ได้ให้มา1 ตุลาคมนะคะ65ปู่ฤาษีอินดำเนาะค่ะหรือว่าปู่ขาวเนาะก็ให้3ตัว074 6341เนาะค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของปู่ฤาษีอินดำเนาะค่ะพี่น้องค่ะมักกะจัดคัดกะผ่านเนาะค่ะปู่ก็ให้เป็นแนวทางเนาะค่ะก็วิเคราะห์เบิ่งดีๆเนาะค่ะพี่น้องใช้สติเนาะค่ะพี่น้อง FC ท่านใดที่เข้ามาแล้วเนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องคองพารวยเนาะค่ะก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะค่ะที่เข้ามาเป็นกำลังใจเนาะค่ะก็สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแอดก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่ส